พอทำคลิปแล้วมีคนดูน้อยก็ท้อใจใช่ไหมล่ะ แล้วก็คิดกันไปเองว่าโดนปิดกั้นบ้างแหละ แต่เอาจริง ๆ แล้วถ้ารู้เทคนิคหลักในการทำคลิปแค่ไปปรับปรุงแก้แค่จุดเดียวเนี่ย ก็อาจจะทำให้คนดูกลับมาสนใจหลักหมื่นหลักแสนวิวได้เลยทันที อยากรู้ว่าจะต้องทำยังไงไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระ review เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำคลิป หรือการทำไลฟ์ที่หลาย ๆ คนมีปัญหา นั่นก็คือเรื่องของเสียงที่หลายคนมักจะละเลย เพราะถ้าเราลองเอาคลิป 2 คลิปมาเปรียบเทียบกันก็คือ 1. คลิปที่เปิดมาเป็นเรื่องที่คนสนใจ ภาพไม่สวย แต่เสียงพูดเสียงเล่าเรื่องชัดเจนฟังง่าย ไม่มีเสียงรบกวน คนดูก็ยังดูนะครับ ส่วนคลิปที่2เนี่ยคลิปเปิดมาเป็นเรื่องที่คนสนใจ ภาพสวยกล้องดี แต่เสียงพูดเสียงเล่าเรื่องไม่ดี ไม่ชัดเสียงแทรกเยอะ อันนี้คนดูก็ไม่ทนดูนะครับ เห็นไหมครับว่าเสียงเนี่ยสำคัญกว่าภาพอีก และนี่เป็นปัญหาหลักที่ทุกคนต้องแก้ไขด่วน และก็นั่นแหละครับ ทุกวันนี้เราจึงเห็นได้ว่ามีไมค์ไร้สายไมค์ wireless หรือที่ใครๆเรียกว่าไมค์ติดเสื้อเนี่ยผลิตออกมาขายเยอะมาก ราคาถูกๆ ฟังก์ชันครบเพียบเลย แต่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ตามมาก็คือ เวลาเราไปเลือกซื้อไมค์ถูกๆแบรนด์ no name เนี่ยคุณภาพไม่ดีมาใช้ เพราะก็คิดว่าจะทำให้คลิปดีเสียงดี กลับกลายเป็นว่าคุณภาพเสียงก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดแรก ๆ ใช้ก็ดีอยู่เสียงชัด แต่พอใช้ไปสักพักไม่นาน เสียงก็เริ่มแตกเสียงวูบเสียงดับรับสัญญาณขาดขาดหายหายๆอีกทั้งแบตเตอรี่ที่เก็บไฟเนี่ยก็ไม่ค่อยอยู่สุดท้ายก็พัง เพราะคุณภาพก็ตามราคา สุดท้ายก็ต้องไปซื้อใหม่เสียเงินเข้าไปอีก และที่ผ่านมานะครับก็มีคำถาม inbox เข้ามาที่WhereIsSara เยอะมาก ว่าอยากให้แนะนำไมค์ไร้สายดีๆ ราคาแบบจับต้องได้ให้หน่อย ผมก็ไปหาข้อมูลนะครับก็เจอตัวนี้เลยฟังก์ชันครบ ซื้อทีเดียวจบใช้งานได้หลากหลายเลย นั่นก็คือตัวนี้เลยครับ Ulanzi รุ่น UW-MIC 20T ตัวนี้จะเป็นไมค์ส่งสัญญาณ wireless ที่เชื่อมต่อคลื่น 2.4 GHz นะครับ ซึ่งไมโครโฟนไร้สายตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ 2 ตัวส่งและ 1 ตัวรับนะครับ ตัวส่ง 2 ตัวแล้วก็ 1 ตัวรับนะครับ ซึ่งจะเป็นไมค์คอนเดนเซอร์แบบ Omnidirectional นะครับ รับเสียงรอบทิศทางแบบ 360 องศา สามารถใช้งานต่อเนื่องได้นาน 8 ชั่วโมง กล่องและเคสเนี่ยจะบรรจุแบตเตอรี่ที่ 1,500 มิลลิแอมโดยชาร์จผ่าน USB Type C ใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะสามารถชาร์จแบตให้ไมค์เนี่ยนะครับกลับมาใช้เนี่ยได้ 2-3 รอบเลยทีเดียวนะครับ พอใช้หมดกลับมาชาร์จเนี่ยแล้วเอาไปใช้อีกเนี่ยได้ประมาณ 2-3 รอบเลยนะครับ ระยะการใช้งานได้ไกลสูงสุดถึง 100 เมตรนะครับในจุดที่ไม่มีอะไรมาบังนะ และสำหรับตัวรับนี่นะครับมีฟังก์ชันที่มาพร้อมกับช่องเสียบหูฟังแจ็ค 3.5 นะครับเพื่อมอนิเตอร์เสียงขณะใช้งานนะครับเพื่อเช็คให้ชัวร์ว่าเสียงเนี่ยเข้าไปบันทึกแบบสมบูรณ์ไหม และก็ไม่ต้องกลัวเสียงหายเสียงขาดนะครับ เพราะว่าตัวส่งนะครับทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีฟังก์ชันสามารถบันทึกเสียงได้จากไมค์ได้เลยนะครับ เพราะทั้ง 2 ตัวเนี่ยมีช่องเสียบ Memory Card นะครับที่เป็น Micro SD card เนี่ยในตัวด้วย และที่ชอบมากก็คือสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องลงแอปเสริมใช้งานง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย ในกล่องก็จะมีหูฟังแถมมาให้นะครับ พร้อมกับสายชาร์จ USB Type C และอันนี้ดีมากๆก็คือแถม Windproof หรือ Windshield นะครับมาให้ด้วย 2 อันนะครับ เพราะตัวนี้ต้องมีเลยนะครับ เพราะเวลาถ่ายคลิปหรือไลฟ์สด outdoor นอกสถานที่เนี่ยบางครั้งลมแรงๆ พัดเข้าไมค์เนี่ยเสียงจะได้ไม่โดนรบกวนนะครับ เพราะว่าอันนี้ขาดไม่ได้เลย ผมจะพก windshield นะครับไปเผื่อทุกครั้งนะครับที่ออกไปถ่ายแบบ outdoor ก็เรียกได้ว่าไมค์ตัวนี้นะครับจัดมาครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับแต่จะมีข้อดีอย่างเดียวก็กระไรอยู่นะครับ ข้อเสียของไมค์ wireless ที่เชื่อมต่อคลื่นสัญญาณ 2.4 GHz ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ก็จะมีข้อเสียก็คือ เวลาเราเดินห่างออกจากตัวรับเนี่ย และเราหันหลังให้กล้องเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้เสียงนะครับ เสียงวูบ เสียงดับขาดขาดหายหายทำให้คลิปที่เราถ่ายมาเนี่ยไม่สมบูรณ์ได้ แต่ Ulanzi UW-MIC 20T เนี่ยก็แก้ปัญหาทางนี้มาให้เลยนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะสามารถเสียบ memory จากตัวไมค์ได้เลยเพราะไม่ว่าเราจะถ่ายแบบไหนนะครับ เสียงจากกล้องหรือโทรศัพท์เนี่ยอาจจะขาดขาดหายหายเราก็ยังมาใช้เสียงจาก Memory Card ที่บันทึกไว้ได้แทนนะครับ ก็จะสบายใจได้เลยนะครับว่าเหมือนมีการบันทึกเสียงสำรองไว้ให้เราเนี่ยอุ่นใจได้เลย ซึ่งตัวนี้ก็สามารถเลือกซื้อได้ทั้งการเชื่อมต่อแบบ Lightning หรือว่า USB Type C นะครับ และตัวนี้ก็จะเป็น MFI หรือ Made for iPhone ด้วย เราก็เลือกใช้ตัวเชื่อมต่อที่ตรงกับโทรศัพท์ที่เราใช้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะใช้งานง่ายมากๆ แถมตัวนี้นะครับยังมีฟังก์ชัน Noise Reduction หรือ Noise Cancellation นะครับ ระบบตัดเสียงรบกวนนี่แหละ และก็มีมาให้ถึง 3 ระดับเลยนะครับ โดยการจะใช้งานระบบ Noise Cancellation หรือตัดเสียงรบกวนนี้นะครับ ก็สามารถกดได้ที่ปุ่มบวกลบนะครับ ที่ตรงเครื่องนี้นะครับ โดยการกด double click 2ครั้งนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนระดับของการเลือก Noise Cancelling นะครับ เดี๋ยวผมจะกด 2 ครั้งนะครับ ไฟจะกระพริบ1ทีนะครับ นี่ก็จะเป็นระบบตัดเสียงรบกวนระดับ 1 กดอีก 2 ที่ ไฟจะกระพริบ 2 ครั้งนะครับ อันนี้จะเป็นระบบตัดเสียงรบกวนระดับ 2 แล้วเราก็กดอีก 2 ที ไฟตรงนี้จะกระพริบ 3 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นระบบตัดเสียงรบกวนระดับ 3 และเราก็จะกดอีก 2 ที่ ไฟก็จะค้างไม่กระพริบนะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นระดับปกติ ไม่ใช่เป็นระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกนะครับ เพื่อทดสอบระบบตัดเสียงรบกวนกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราออกมานอกพื้นที่เนี่ยนอกสถานที่เพื่อจะถ่ายคลิปแบบจริง ๆ นะครับ ในการที่จะทดสอบไมค์ว่า noise cancelling หรือการตัดเสียงเป็นยังไง นี่ก็มานั่งกิน อาหารอยู่ที่เยาวราช ซึ่งด้านหลังเป็นถนนเยาวราช เสียงดังมากๆเนี่ยจะได้เหมาะกับการทดสอบ ฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงการที่จะไม่ใส่ไมค์เลยนะ เดี๋ยวผมลองถอดไมค์ดูนะ ตอนนี้ถอดไมค์แล้วนะครับ เสียงเนี่ยจะเป็นประมาณนี้เวลาทำคอนเทนต์ถ้าคุณไม่มีไมค์นะ จะมีปัญหามาก นี่ก็คือเสียบเข้าไมค์เข้าไป อันนี้ก็พอเสียบไมค์แล้วก็จะเป็นระดับปกตินะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบ noise cancelling หรือตัดเสียงรบกวนนะครับ กับการใช้ไมค์ตัวนี้ ซึ่งเขามี3ระดับนะครับ แล้วเราจะกดระดับ 1 ด้วยการกดที่ตัวเครื่องนะครับ2ทีไฟก็จะกระพริบ1ครั้ง นี่เป็นการทดสอบเสียงระดับที่ 1 การตัด noise cancelling หรือลดเสียงรบกวนของไมค์ตัวนี้นะครับ ระดับที่ 1 เป็นประมาณนี้ครับด้านหลังเนี่ยก็จะมีรถวิ่งไปวิ่งมาคนเดินไปเดินมาเสียงก็ดังพอสมควร แต่ก็น่าจะตัดเสียงได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก็เสียงเราก็ยังพูดชัดอยู่นะ เดี๋ยวเราดูในระดับ 2 นะครับ กด 2 ทีเหมือนกันครับ ไฟจะกระพริบ 2 ครั้ง อันนั้นเนี่ย อันนี้เป็นระดับ 2 ที่เราจะ test ดู และในระดับ 3 ที่เป็นการตัดเสียงรบกวนแบบเต็ม steam เนี่ย เป็นยังไงนะครับของที่ไมค์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เห็นข้างหลังเนี่ยเสียงดังมากๆยิ่งถ้ามีเสียงรถตุ๊กๆมาเนี่ยนะ ถ้าตัดเสียงรถตุ๊กๆได้นะจบเลย นะกด 2 ทีเหมือนกันครับ แล้วตัวก็จะกระพริบ3ครั้ง นี่คือระดับที่ 3 แล้วนะครับ ในการลด noise cancelling ในการทำคอนเทนต์ดูทำคอนเทนต์กิน อาหารอยู่นี่นะครับ รสชาติเป็นยังไง ระดับที่ 3 จะตัดเสียงคุณทำให้คุณได้ไปทำคอนเทนต์ในริมถนนอะไรแบบนี้ได้ดีขึ้นเลยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ทดสอบให้ดูก็จะได้เอาไปใช้งานได้นะครับ ตอนนี้ข้างหลังเสียงดังมาก จากนี้ไปผมจะใช้ไมค์ตัวนี้ในการพูดนะครับ ส่วนตัวผมแนะนำนะครับสำหรับไมค์ตัวนี้ เพราะว่าสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นทำคลิปทำคอนเทนต์ในราคาที่แบบไม่แพงมาก 3,000 กว่าบาท ซื้อทีเดียวแบบจบไปเลย สามารถใช้ได้ 1-2 คนก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปพัฒนาต่อยอดในการทำวิดีโอได้เลย โดยแบบไม่ต้องไปเสี่ยงลองไมค์ no name ถูกๆตัวอื่นนะครับว่าจะดีหรือไม่ดีใช้ได้นานแค่ไหน เพราะตัวนี้นะครับเป็นของ Ulanzi ที่เป็น global brand มีสินค้ามากมาย มีนัก review ทั่วโลกใช้กันนะครับซึ่งผมก็ใช้ Ulanzi มานานมากๆแล้วนะครับแล้วว่าตอนนี้นะครับเขามีนะครับตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการเป็น UlanziThailand แล้วนะครับ ซึ่งการซื้อสินค้าที่จะแบบรับประกัน UlanziThailand เนี่ยก็ดูที่ QR code ได้เลย เพราะเราจะสามารถสแกนที่ QR code เนี่ยแล้วก็ลงทะเบียนรับประกันในไทยได้เลย ก็จะสบายใจเรื่องการรับประกันเลยนะครับ และถ้าใครสนใจนะครับผมจะลงลิงก์สินค้าและปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะครับใต้คลิปนี้ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลสำหรับทุกๆ คนนะครับที่จะได้มีคลิปมีคอนเทนต์ที่ดีๆ คนดูยอดวิวยอดชมเยอะๆนะครับเพราะเราได้อัปเกรดเรื่องของเสียงแล้วนะและอยากให้ผม review อะไรก็แนะนำมาอีกได้นะครับหรือคอมเมนต์หรือ inbox มาก็ได้นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับสาระ review ยังไงคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ